ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ Thonglor Poipet วันนี้ค่ะ พี่ก็มาเร็วหน่อยค่ะ พี่ก็มาเที่ยงคืนกว่าๆค่ะ เพราะว่าพี่ได้ข่าวมาว่าที่นี่ถ้ามาหลังตีหนึ่งแล้วโต๊ะจะเต็มค่ะ โดยวันนี้พี่ก็จองล่วงหน้ามาก่อนนะคะ วันนี้เขาก็มี guest พิเศษคือพีฮอตค่ะ พี่รู้สึกว่าที่นี่พิเศษมากเลยค่ะ ตรงที่เราอะได้ใกล้ชิดศิลปินขนาดนี้เลยนะคะ ได้มายืนใกล้ๆกันได้มาเต้นใกล้ๆกัน แล้วก็ได้มาถ่ายรูปใกล้ๆกันด้วยค่ะ ในทุกๆเดือนในทุกๆอาทิตย์ในทุกๆวันเขาก็จะมี guest พิเศษหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆ เราสามารถติดตามข่าวสารได้จากเพจของทางร้านได้เลยค่ะ พี่รู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันทุกคนมาเที่ยวด้วยกันและทุกคนก็มาสนุกด้วยกันที่นี่ มันทั้งพิเศษและก็ทั้ง exclusive มากเลยค่ะ ถ้าจะให้พี่เล่าถึงความสนุกของที่นี่พี่คงต้องเล่าถึง สาม วันเลยละค่ะ สาวๆที่นี่เต้นกันเก่งแล้วก็เต้นกันสวยทุกคนเลยค่ะ สนุกทั้งคืนสนุกทุกเพลงจนไม่อยากกลับเลยค่ะ เขาเปิดทุกวันตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้ามาสนุกด้วยกันที่นี่นะคะ